ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ ในอีเวนต์หลากยุคหลายสมัยปาร์ตี้เต้นรำวันสุดท้ายนะคะ ตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาประมาณยังไม่ถึงเที่ยงนะคะ ยังไม่ถึงเที่ยงวัน เราอัดคลิปไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่ว่างนะคะ เราไม่ว่างที่จะอ่ากะเวลาที่จะมากดเล่นในช่วงเย็นได้นะคะ เราก็เลยเออคิดว่ามันใกล้จะผ่าน มันใกล้จะตีบอสชนะแล้วอะทุกคน เราก็เลยคิดว่าเอออัดไว้เลยแล้วกันน่าจะทันนะคะ เราก็เลยเริ่มอัดคลิปนั่นเอง อันนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะ สุดท้ายเราก็เกลือเหมือนเดิมนะ เราลุ้นหีบที่ต้องใช้กุญแจเปิด ทีไรก็เกลือทุกทีเลย ต่อไปเราก็จะไม่ลุ้นแล้วนะคะ ทุกคน อ่า อันนี้ก็เปิดหีบเปิดอะไรไปนะคะ ทำภารกิจในชีวิตประจำวันในการเล่นเกมอย่างต่อเนื่องทุกวันนะคะ ตอนนี้เพชรเราก็มีอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดละ อ่า พลังงานนะคะ สะสมมาได้ก็ยังไม่เต็มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะ แล้วเราก็อัปเกรดพลังอยู่ที่ห้าสิบแปด แล้วเราก็ไม่ได้อัพต่อนะคะ เราก็เลยกดสู้สู้สู้มาเรื่อยจนเราสะสม sapphire ได้ประมาณ สองหมื่น กว่านั่นแหละ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วเราก็ได้รางวัลมา อ่า มีการแคปเก็บไว้ด้วยนะคะ <coughs> อ่า เราสะสม sapphire วันแรกเพชรนะคะ ได้ สองหมื่นสี่พัน PinkiePie มาแล้ว วู้ และก็ได้เวลาพักหายใจแล้วโพนี่ทุกตัว เป็นไงล่ะ สนุกกันไหม <sighs> สนุกนั่นมันโหดสุดๆ แต่แบบว่าไม่ใช่โหดแบบแม่มดชั่วร้ายนะ แต่เป็นแม่มดใจดีที่สนุกสุดขีดมากกว่า นึกออกใช่ไหม ใช่ สนุกสุดๆไปเลย ฮิฮิ ฉันรู้ว่าพวกเธอต้องทำได้ ถ้าพยายามสักหน่อย ใครๆก็ปาร์ตี้ได้ทั้งนั้น และพวกเธอสองตัวก็ด้วย ทีนี้สำหรับบทเรียนถัดไป ฉันว่าน่าจะเป็นคัพเค้กหนึ่งศูนย์หนึ่ง ต้องอร่อยมากแน่ๆนี่แก๊กเคิลกับไดยังสวมชุดโพนี่เก่าลุ่งลิ่งจากตอนเก่าอยู่อีกเหรอ ฉันบอกพวกเขาเสมอเลยนะว่าไม่ต้องสวมพวกเขาก็ดูดีอยู่แล้ว เฮ้อ ไม่รู้ฉันจะต้องบอกพวกเขาอีกกี่ครั้งว่าการแปลงโฉมน่ะไม่ใช่การแกล้งเล่นตลกแบบโพนี่แบบซับซ้อน อย่างน้อยพวกเขาก็อาจจะยอมให้ฉันปรับแก้ชุดให้ทีหลังนะเย้ทุกคนในที่สุดก็จบแล้วนะคะ ในอีเวนต์หลากยุคหลายสมัยปาร์ตี้เต้นรำทุกคนเป็นไงกันบ้าง ผ่านกันหรือเปล่า เราได้เพชรมาสิบเม็ดนะคะ แล้วก็ได้โพนี่ของรางวัลครบทุกอย่างเลย และอีกอย่างหนึ่งอีเวนต์ระยะสั้นแบบนี้มันก็ดีตรงที่เราไม่ได้เหนื่อยมากที่จะต้องไปเล่น community แข่งกับใครใช่ไหม ทุกคนอาจจะชอบอีเวนต์นี้มากกว่าอีเวนต์ระยะยาวสิบวันก็ได้ เราก็ชอบนะ แต่บางทีมันก็น่าเบื่อเหมือนกันที่แบบเออมีแต่ต้องกดกด sapphire แล้วก็มาตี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 บอสแล้วรางวัลมันก็น้อยนะคะ อ่า ก็ผ่านไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งอีเวนต์ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอกันว่าวันศุกร์จะเป็นอีเวนต์อะไรมานะคะ และที่เราบอกไว้เมื่อวานวันศุกร์เราอาจจะมา อัพคลิปช้าแล้วก็เริ่มเล่นอีเวนต์ช้ากว่าเพื่อนๆหน่อยนึงนะคะ ไม่หน่อยหรอกอาจจะดึกเลยก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าวันศุกร์จะเป็นยังไง บางทีเราอาจจะโดดงานมาเล่นเกมก็ได้นะคะ ก็ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ แต่ว่า มันอยากเล่นมากกว่าทำงานอยู่แล้วเนาะ มันก็คือธรรมชาติของคนนั่นแหละ อ่า นี่ไง เวลาแบบนี้เราก็มาจิ้ม sapphire เล่นก็ได้นะคะ เพราะว่า อ่า อีเวนต์ถึงแม้ว่าเราจะเล่นจบไปแล้ว ผ่านด่านไปแล้ว ฆ่าบอสไปแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม sapphire มันก็ยังจะเกิด เกิดทุกเมืองเลยนะคะ จนกว่าระยะเวลาอีเวนต์จริงๆเนี่ยมันจะหมดลง หรือแม้แต่ใครต่อเวลาอีเวนต์ก็เหมือนกันนะ ระหว่างที่อีเวนต์ยังไม่หมดเวลาเราก็มาจิ้ม พุ่ม sapphire เล่นก็ได้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมไปทำภารกิจ quest เป้าหมายนะคะ ในแต่ละวันให้ครบหนึ่งร้อยแต้มนะ อันนี้ก็ของเรานะคะ เป็นภารกิจ เดี๋ยวเราก็ถ้าเราเล่นไม่ได้อันไหนเราก็สามารถสลับเป้าหมายได้นะคะ แล้วก็ไปเลือกเล่นอันที่เราถนัดนะคะ อันนี้ก็ดีหน่อยนึง เราเป็นสมาชิก Royal Club นะคะ เราก็สามารถกดเร่งเวลาได้โดยที่ไม่ต้องดูโฆษณานะคะ สมาชิก Royal Club ของเราก็เสียเดือนละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ เกมนี้ที่เรายอมเสียเงินทุกเดือนแบบนี้เพราะว่าเราว่าจะเล่นเกมเนี่ยไปนานๆนะคะ จนกว่าจะแบบ เออไม่อยากเล่นแล้วไม่มีอะไรทำในเกมแล้วโพนี่ก็เยอะแล้วอะไรเงี้ย แต่เรายังมี เป้าหมายก็คือเราอยากจะแต่งเมืองให้ครบทุกเมืองก่อนอะไรเงี้ยเราก็มาดูดูว่า เออโพนี่เดินในเมือง เออเรานอนดูโพนี่เดินในเมืองมันก็มีความสุขแล้วนะ กับเมืองที่เราแต่งอะนะคะ ทุกคนก็เอออย่าลืมไป login เอารางวัลโบนัสด้วยนะคะ ก็ตามนี้เดี๋ยวเราจะ ไปรับโพนี่ gen หนึ่งที่เราเพิ่งได้มาจากอีเวนต์นะคะ เอามาลงบ้านกันดีกว่านะทุกคน มาทุกคนเรามารับ Magic Star กันนะคะ ตัวสีเหลืองแผงคอสีเขียว แล้วก็มีโบสีแดงตาสีม่วงนะคะ แน่นอนว่าก็จะเป็นบ้านหลังนี้อยู่แล้วนะคะ บ้านสีชมพูหลังนี้ บ้านสีชมพูหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่ดูหรูหรามากเลยนะ การออกแบบก็แตกต่างจาก MyLittlePony Gen สี่ อย่างเห็นได้ชัดเลยว่ามีรูปทรงบ้านที่ ไม่ค่อยเหมือนนะคะ นี่ Magic Star นะคะ รูปร่างของ MyLittlePony Gen หนึ่ง อ่า จะเป็นลักษณะตัวอย่างนี้นะคะ ลายเส้นจะไม่เหมือนกัน ส่วนตัวแล้วเราชอบ MyLittlePony Gen สี่ มากที่สุดนะคะสำหรับ ลายเส้นในการสร้างตัวละคร My Little Pony นะคะ ส่วน Gen ห้า เรารู้สึกเฉยๆนะคะ ไม่ค่อยอินเท่า Gen สี่ เท่าไหร่ แต่ว่า Gen เก่าๆก็ไม่เคยดูเลยนะคะ เพิ่ง มาเห็นในเกมนี่แหละ อ่า นี่ก็ให้ดูโมเดลน้องเดินนะคะ ก็น่ารักดี คุ้มอยู่นะคะ อีเวนต์นี้ได้โพนี่สองตัว ร้านค้าหนึ่งร้าน แล้วก็ของตกแต่ง ซึ่งของตกแต่งสวยมาก บางอีเวนต์นะ ของตกแต่ง อันเล็กๆแบบใช้พื้นที่หนึ่งคูณหนึ่ง สองคูณสอง อย่างเงี้ย แต่นี่ของตกแต่งดีจริงนะคะ เป็นก้อนเมฆแล้วก็มีสายรุ้งเหมือนน้ำตกเนาะลงมา ทุกคนก็คงจะได้อยู่แล้ว เพราะว่าขั้นหนึ่งใครก็สามารถผ่านได้ในคืนเดียวนะคะ อ่า เราก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในอีเวนต์วันศุกร์นะคะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นอัปเดตเกมใหม่ เป็นอีเวนต์ใหม่ หรือว่าเป็นอีเวนต์เก่านะคะ แน่นอนแหละ เราว่ามาวันศุกร์ชัวร์ คงไม่มาวันพฤหัสต่อเนื่องกันสองอาทิตย์หรอกใช่ไหม โอเค ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็พูดคุยภายใต้คอมเมนต์ของเรานะคะ